นี่ก็ซ้อมนะครับของ
จะมุ่งเน้นในการมอบสิทธิส่วนบุคคลให้แก่บุคคลนั้นๆในการปกป้องข้อมูลของตัวเอง
นะครับนักศึกษานะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ
ซึ่งในปัจจุบันที่เทคโนโลยีก้าวหน้านะคะ
นี่นะครับ ซ้อมนะครับ
ว่ากฎหมาย PDPA นี้เป็นเรื่องที่ดีอย่างมาก
นี่ครับนี่ครับ
เพราะว่าจะทำให้คนทุกคนนะคะได้สามารถใช้
นี่แหละครับนี่ครับเต็มเลยครับซ้อมครับ
ใน
นี่ครับ
การปกป้องข้อมูลของตัวเองไม่ว่าทุกวันนี้สื่อโซเชียลได้แพร่ระบาดเป็นอย่างมาก
ซูมออกซูมออกครับเมื่อกี้ซูมไม่ได้ออก นี่แหละครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิป YouTube TikToker หรือว่าเล่นเฟซ
นี่แหละครับ
IG นะคะ
นี่โอ้สอบนี่ครับ
ซึ่ง การถ่ายรูปหรือว่าการทำคลิปก็จะทำให้เรานั้นได้ถ่ายติดใบหน้าของบุคคลนั้นๆด้วย ซึ่งถ้าเขาไม่พอใจหรือเขาไม่เต็มใจที่จะให้เราเปิดเผย เรานั้นก็ควรจะ save ความเป็นส่วนบุคคลของเขาและก็ของตัวเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับตอบแล้วครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับตอบเลยครับนี่ครับ โอ้มีโพสต่อยครับ นี่ครับโพสต่อยครับนี่โอ้โห โอ้โห โน่นแหละครับโอ้โหครับโน่นแหละครับของแท้แหละครับนี่แหละครับโพส นี่แหละครับโอ้โหครับนี่น่าจะ นี่นะครับน่าจะประกวดน้องหลาแล้วครับนี่ครับรุ่นพี่แหละครับผม